สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Pinztv นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ จะมาพูดเกี่ยวกับโปรแกรมantivirus สำหรับ Windows 10 นะครับ เป็นโปรแกรมที่มากับ Windows นะฮะ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปติดตั้งให้เสียเวลานะครับ ไม่ต้องไป crack ไม่ต้องไปซื้อนะฮะก็คือถ้าเราซื้อ Windows 10 ก็คือจบนะฮะ โอเค ประสิทธิภาพก็เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะฮะ เรามาดูเลยนะครับ วิธีการดูนะฮะก็คือไปคลิกขวาที่ปุ่ม Start นี่นะครับโอเคแล้วก็ไปที่ Control Panel นะครับ โอเคนี่ก็คือเป็นตรงนี้นะฮะเลือกตรงนี้เป็น Large Icon ก็ได้นะฮะ ถ้าเป็น Category ก็คือจะไม่มีนะฮะมีนะฮะแต่ว่าเราต้องเข้าไปนะครับแต่ถ้าจะให้มันสะดวกนะก็คือเราเลือกที่ Large Icon ก่อนนะครับ โอเคเลือกปุ๊บ เนี่ยเป็นโลโก้เป็นโล่รูปโล่นะครับเป็นชื่อว่า Windows Defender นะครับโอเคเรามันดูตัวโปรแกรมเลยนะฮะ ปึ๊บเนี่ยฮะก็คือ หน้าตานะครับ ถ้า เนี่ย แล้วถ้าเราเข้ามาปั๊บเนี่ยจะมีอยู่ 3 ปุ่มหลักๆนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Setting นะฮะโอเคเรามาดูทีละปุ่มนะฮะ ปุ่ม Home นะฮะปุ่มแรกนะครับ โอเคตรงนี้อาจจะแสดง real time ว่า on หรือ off นะครับ ตรงนี้เป็นไวรัสก็คือ อัปเดตหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าเป็นยังไม่อัปเดตก็เราไปอัปเดตได้นะครับ ก็คืออัปเดตตรงนี้นะฮะ ต้องอัปเดตบ่อยๆนะฮะเพื่อให้ประสิทธิภาพนะฮะ นี่ก็คือผมอัปเดตล่าสุดก็คือตรงเนี้ยวันที่ 12 เดือนมกรานะครับ โอเคนะปี 2017 ฮะเพิ่งอัปเดต วัน 2 วันนี้เองนะฮะ โอเค ตรงนี้ปุ่ม Home ยังไม่หมดนะฮะ ตรงนี้เป็น Quick นะฮะ เป็นสแกนแบบไม่ละเอียดนะฮะ แบบไม่ค่อยละเอียดแบบ Full อันที่ 2 แบบ Full ก็คือเป็นโปรแกรมสแกนแบบละเอียดนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น Custom นะฮะ เป็นเลือกไฟล์เลือกไดที่เราอยากจะสแกนเองนะครับ โอเค นี่คือง่ายๆนะฮะ ส่วน Quick กับ Full ก็คือเป็นการสแกนทั้งคอมเลยนะครับ โอเค ถ้าเราอยากจะกดสแกนก็สแกน now นะฮะ แต่ผมไม่อยากกดนะฮะ เดี๋ยวเสียเวลาอีกนะฮะ เพราะสแกนต้องใช้เวลาพอประมาณนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ผมบอกแล้วเมื่อกี้ ก็คือเป็นการอัปเดตฐานข้อมูลไวรัสนะครับ อัปเดตบ่อยๆนะฮะ จะดีนะครับสำหรับคนที่ออนไลน์บ่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นhistory นะฮะ history นะครับ ก็คือเป็นประวัตินะฮะ เราจะดูประวัติว่าสแกนอะไรบ้าง เราก็สามารถดูได้นะฮะ โอเคดูได้นะครับตรงนี้นะฮะ โอเค 3 ปุ่มจบไปนะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่ม status นะฮะ ถ้าคอมของเราอยู่ในสภาพที่อันตรายมีอะไรก็ จะแสดงตรงนี้นะฮะ ส่วนของผมก็คือเป็นprotected นะคือเป็น ปลอดภัยดีนะครับ โอเค ตรงนี้ เรามาดูในส่วนของsetting นะครับปึ๊บ เข้ามาเลยนะครับ จะเข้าสู่เด้งหน้านี้นะฮะ ก็คือตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าของใครปิดอยู่ก็สามารถเปิดได้ตรงนี้นะครับ เปิดนะฮะ เปิดทุกอันเลยยิ่งดีนะครับ จะได้ป้องกันประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โอเค ส่วนเรามาดูตรงนี้นะครับ add an exclusion นะฮะเป็นการยกเว้นนะครับ ไฟล์ไหนโฟลเดอร์ไหนใน drive ไหนที่เราอยากจะยกเว้นไม่ให้สแกนนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ add ตรงนี้ได้ฮะก็คือกด add เข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะ add ไฟล์ที่เราอยากจะยกเว้นได้นะฮะ ก็คือถ้า add ปุ๊บ โปรแกรมจะไม่สแกนไฟล์นั้นๆนะครับ เราก็สามารถไป add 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 ในนี้ได้เลยนะครับ ทั้ง ไฟล์โฟลเดอร์ไฟล์ type แล้วก็เป็น processes นะครับ โอเค ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ตรงนี้จบไปนะฮะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ข้างล่างสุดนะฮะ ข้างล่างสุดนะฮะ ตรงนี้ของใครคอมของใคร อยู่ในโหมดของออฟไลน์บ่อยๆนะฮะ ก็สามารถสแกนออฟไลน์ได้นะครับ แต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องเข้าตรงนั้นก็ได้นะฮะ เราสามารถสแกนได้ทันทีนะครับ สมมุติผมมีโฟลเดอร์นะครับ ถ้าผมอยากจะสแกนก็คือปุ๊บ เหมือนทั่วไปนะฮะอันนี้นะครับ scan with Windows Defender นะครับ ผมก็ลองคลิกดูนะฮะ นี่คือ ระบบได้ทำการสแกนนะฮะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ ครับก็สามารถป้องกันได้นะครับ ป้องกันได้ดีกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือถ้าไวรัสเข้ามาในคอมปั๊บมันจะเด้งปึ้งปึ้งปึ้งเลยนะครับ โอเคนอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะสแกน Handy Drive นะครับเนี่ย Handy Drive ก็สามารถสแกนได้นะฮะสมมติอันเนี้ยคลิกขวาสแกน with Defender ได้นะครับ อาจจะสแกนเป็นโฟลเดอร์เป็นไฟล์ใน Handy Drive ก็สามารถที่จะสแกนได้นะฮะ โอเคนะนี่ก็คือเป็นโปรแกรม antivirus ที่อยู่ในเครื่องของ Windows 10 นะครับ โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะฮะ ถ้าอยากให้ดียิ่งขึ้นก็ซื้อได้นะฮะไม่มีใครว่านะครับ แต่ว่าสำหรับ ประหยัดตอนนี้นะฮะยิ่งไม่มีตังค์อยู่นะครับ ตังค์หายากนะครับ ก็เลยต้อง ประหยัดตังค์นะครับ ก็เลยใช้ โปรแกรม antivirus ที่อยู่ในเครื่องของ Windows 10 ก็สามารถสแกนได้เช่นเดียวกันนะฮะ ป้องกันไวรัสเข้ามาในเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ข้างล่างฮะใต้คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่อยากจะแนะนำนะฮะให้ผมอัดเกี่ยวกับโปรแกรมไหนสอนโปรแกรมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย